สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว paranya Phopoakpong นักวิชาการสาธารณสุขนะคะ ปฏิบัติงานอยู่โรงพยาบาลท่าวุ้งนะคะ กลุ่มงานบริการด้านปฐมภูมิและองค์รวม วันนี้นะคะจะเป็นตัวแทนนะคะ เป็นนจพในการพาทุกท่านไปพบกับการทำงานของผู้พิการทั้ง 9 ท่านของโรงพยาบาลเรานะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
นางสาวทิวาวันเดือนเที่ยงค่ะ
นางสาวทิวาวรรณเดือนเที่ยงเนาะอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
36
อายุ36เนาะ อยากจะถามนิดนึงว่าก่อนจ้างงานเนี่ยเคยทำงานอะไรมาก่อนไหม
ทำงานอบตมาก่อนค่ะ
ทำงานอบตแล้วตอนนั้นทำอบตทำหน้าที่อะไรคะ
สวนนะ
ทำสวนเนาะแล้วหลังจากทำอบตเสร็จแล้วเนี่ยก็คือมาทำงานโรงพยาบาลท่าวุ้งต่อเลยไหม
ยังนะ
อ๋อยังไม่ทำ
ใช่ใช่
ก็คือว่างงานอยู่ช่วงหนึ่งเนาะแล้วตอนที่ว่างงานนะคะทำอะไรอยู่ตอนนั้น
ใช่ ใช่ ช่วยป้า ทำน้ำ เขาไอ้ส่งน้ำ
อ๋อ มีหน้าที่ส่งน้ำเนาะช่วยป้าส่งน้ำเนาะทีนี้ก็เลยมาได้มาทำงานโรงพยาบาลท่าวุ้งแล้วพอมาทำงานโรงพยาบาลท่าวุ้งเนี่ย
ใช่ ใช่
หนูทำอยู่ในหน้าที่อะไร
ล้างถาดพวกนี้จ้ะ
อ๋อล้างถาดเนาะช่วยอยู่ในกลุ่มงานบริหารแต่ว่า
ใช่ ใช่
มาช่วยในงานของโรงครัวเนาะเป็นงานโรงครัวเนาะ
ใช่
แล้วเรารู้สึกยังไงหลังจาก ได้รับทำงานมีรู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง รู้สึกยังไงบอกความรู้สึกสิ
ใช่ มีคุณค่าตัวเองมีขึ้นแล้ว
อ่า
มีชีพ ดี
มีชีวิตที่ดี
ใช่
อ่า
อ่า
มีเพื่อนไหม
มีค่ะ
มีเพื่อน มีเงิน
ใช่
ความเป็นอยู่ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นมากเลย
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาพบกับผู้พิการท่านถัดไปนะคะ เป็น ลุงยงยุทธนะคะ รบกวนแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ ชื่ออะไรนามสกุลอะไร
ชื่อยงยุทธ ผมยา ชื่อนามสกุลผมยา
ยงยุทธถมยานะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่ยุทธเนาะ อายุเท่าไหร่แล้วคะ
50
อายุ 50 ปี พิการทางด้านสติปัญญานะคะ ก่อนหน้าเนี่ยที่จะมาทำงานโรงพยาบาลท่าวุ้งอะค่ะ ลุงทำอะไรมาก่อน
ก่อสร้าง
อ๋อทำงานก่อสร้างเนาะ แล้วหลังจากทำก่อสร้างเสร็จก็มาอยู่โรงพยาบาลท่าวุ้งใช่ไหมอ่า
ใช่
อ่ะในส่วนของการทำงานนะคะทำหน้าที่อะไรคะ
สวนครับ
อยู่สวนเนาะดูแลเกษตรอินทรีย์ของโรงพยาบาลแล้วก็ทำหน้าที่ในการดูสวน ของคาเฟ่ปันยิ้มเนาะหรือว่าสวนปันยิ้มของโรงพยาบาลเนาะแล้วตั้งแต่มาทำงานนะคะรู้สึกภูมิใจอะไรบ้าง
ก็ดี
ก็ดีเนาะมีเงินใช้มีบ้านหรือยัง
มี
มีเพื่อนไหมอยู่นี่ทำงานมีเพื่อนไหม
ก็มี
มีได้พูดคุยกับคนอื่น ถือว่า ลุงยุทธมีพัฒนาการที่ดีเลยนะคะจากการที่มาทำงานที่นี่ ลุงยุทธช่วยขอบคุณบริษัทให้หนูหน่อย
ขอบคุณที่ให้งานบริษัทครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ หน่วยใจกลางนะคะจะมาสัมภาษณ์ผู้พิการอีกท่านหนึ่งนะคะไม่ทราบว่าพี่เขาชื่ออะไรคะ
ชื่ออัตพรเสน่ห์จันทร์ค่ะ
เป็นผู้พิการทางด้านไหนคะ
ทางด้านการได้ยิน
อ๋อตอนนี้พี่เขาอายุเท่าไหร่แล้วคะ
55 ปี
ทำงานที่หน่วยงานนี้มาประมาณกี่ปีแล้วคะ
4 ปีประมาณ4 ปีกว่าๆ
แล้วรายละเอียดการทำงานคือให้เขาช่วยเหลือด้านไหนคะ
ค่ะ เช้าขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมาจัดเซต ทำแผลบ้านเล็กบ้านใหญ่เนี่ยเขาเป็นคนจัดแล้วก็ ใส่ไม้พันสำลีใส่ซอง แล้วก็ ยัดสำลีก้อนเสร็จแล้วช่วงบ่ายก็ เขาก็ห่อเครื่องมือห้องฟันเขาห่อเครื่องมือจัดเซตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ทำได้
แล้วการมีผู้พิการนี่สามารถช่วยเบาแรงงานไปได้เยอะไหมคะ
ค่ะเบาได้เยอะเลยค่ะเพราะว่าที่เนี่ยเขาก็ คนน้อยแต่งานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นยังไม่ได้เพิ่มคนเลยก็ได้ผู้พิการเนี่ยมาช่วยได้เยอะเลยค่ะ
นั่นก็เท่ากับว่าผู้พิการนี่สามารถเข้ามาเบาแรงแล้วก็สามารถมาช่วยกับการทำงานของคนปกติได้เหมือนเราเลยแต่แค่เขาอาจจะพูดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ก็ดูแลเขาบ้างแล้วก็เขาก็ช่วยเรา
อืม
ค่ะ
งั้นขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เราก็จะมาสัมภาษณ์น้องฝ้ายเนาะน้องฝ้ายช่วยแนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรอายุเท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ สุทธิยาโสภาค่ะ กัญญาอายุ30ค่ะ
อายุ30เนาะอ่ะ ก่อนจ้างงานได้ทำงานอะไรมาก่อนไหม
สมาธิค่ะมือค่ะ
ก่อนหน้านะยังไม่ได้มาทำที่นี่นะหนูทำอะไรมาก่อนอยู่บ้าน
อยู่บ้านค่ะ
ได้มีอาชีพอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วพอมาทำงานที่นี่เนาะก็จะอยู่ในงานส่วนของงานจ่ายกลางนะคะมีหน้าที่ทำอะไรเอ่ย
ก็
ที่นี่ทำอะไรบ้าง
พัน กับข้อมือค่ะ
เซตทำเซตเครื่องมือเนาะ
ค่ะ
แล้ว หนูรู้สึกภูมิใจในตัวเองไหมที่ได้ทำ
ค่ะ
หลังจากมาทำงานชีวิตเป็นยังไงบ้างดีขึ้นยังไงบ้าง
ดีค่ะ
ดีเนาะมีเงินใช้มีเพื่อนไหมมีพี่มีเพื่อนพูดเก่งขึ้น
ค่ะ มี มี เก่งค่ะ
มาเก่งค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวชนิดาวงเตี้ยค่ะ อายุ30ปี พิการทางด้านสติปัญญาทางการเรียนรู้ค่ะ ทำงานที่นี่มา3ปีแล้วค่ะ รับการจ้างงานโดยบริษัท Skill Power Service ไทยจำกัดค่ะ ก่อนจ้างงาน ดิฉันอยู่บ้านกับแม่ ไม่มีรายได้ หลังจ้างงานมีรายได้ช่วยเหลือแม่ ชีวิตครอบครัวดีขึ้นค่ะ ขอบคุณค่าที่ได้รับจากการจ้างงานคือ ได้เข้าสังคมและมีงานทำ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีประสบการณ์ในการทำงานค่ะ และดิฉันขอขอบคุณบริษัท Skill Power Service ไทยจำกัดค่ะ ที่ได้ จ้างงานให้ดิฉันได้มีงานทำ เพื่อช่วยเหลือครอบครัวค่ะ และมีรายได้ การดำรงชีวิตค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นผู้พิการคนถัดไปนะคะหนูขออนุญาตให้พี่แนะนำตัวก่อนค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อมณฑา ผดุงไทยค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
49 ปีค่ะ
อายุ 49ปีเนาะ ตอนนี้พี่มนทำอยู่ในกลุ่มงานไหนคะ
งานเวชค่ะ
อยู่ในกลุ่มงานเวชเนาะหรือว่ากลุ่มงานบริการด้านปฐมภูมิและองค์รวมนะคะเป็นผู้พิการทางด้านไหนคะพี่
จิตใจและพฤติกรรมค่ะ
เป็นผู้พิการทางด้านจิตใจและพฤติกรรมเนาะหนูขอสอบถามหน่อยก่อนหน้าค่ะที่จะมาทำโรงพยาบาลท่าวุ้งอะพี่ทำอาชีพอะไรมาก่อนเอ่ย
เป็นลูกจ้างเสริมสวยร้านเสริมสวย
ร้านเสริมสวยค่าแรงได้เยอะไหมคะ
วันละ300 ค่ะ
วันละ 300เนาะและหลังจากที่มาทำงานโรงพยาบาลท่าวุ้งอะค่ะ ชีวิตของการทำงานเป็นยังไงบ้างคะ
คือมีความเป็นอยู่ดีขึ้นมีความรู้มากขึ้นค่ะ
อืม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะมีความรับผิดชอบมากขึ้นเนาะในการที่ทำงานที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วพี่รู้สึกภูมิใจยังไงคะในการที่ได้มาทำงานที่โรงพยาบาลท่าวุ้ง
ก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างที่เราไม่รู้ค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกไหมอยากขอบคุณบริษัทไหมในการจ้างงานเรา
ใช่ อยากขอบคุณบริษัทที่ว่าคอยส่งเสริมตลอดมา
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผู้พิการคนถัดไปนะคะ เป็นผู้พิการทางด้านการได้ยิน จะอยู่ในกลุ่มงานของ กลุ่มงานเภสัชกรรมนะคะ เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวเองเนาะค่ะเชิญได้เลย ค่ะ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกทั้งหมดของน้องนิ้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มงานถัดไปกันดีกว่าเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เริ่มแนะนำตัวได้เลย โอเคค่ะ อันนี้ก็คือเป็นความในใจทั้งหมดนะคะของพี่เลนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภตาทรัพย์มีสมบูรณ์นะคะ พิการทางการเคลื่อนไหวค่ะ ก็ได้รับการจ้างงานโดยมูลนิธิยุวพัฒน์ค่ะ ปฏิบัติงานที่นี่มา 8 ปีแล้วค่ะ ก็ ภูมิใจค่ะ แล้วก็ดีใจที่ตัวเองไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น ใช้ความรู้ศักยภาพต่างๆของตัวเอง ทำงานต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ก็ปัจจุบันตอนนี้ก็ได้รับมอบหมายให้มาดูแลแปลงเกษตรของโรงพยาบาลท่าวุ้งค่ะ ก็ตั้งใจแล้วก็ใช้ชีวภาพ ใช้อินทรีย์ในการดูแล พยายาม ใช้ความรู้ความสามารถ ช่วยเหลืองานต่างๆในโรงพยาบาลนะคะ ก็ขอบคุณมูลนิธิยุวพัฒน์นะคะ ก็หนูจะตั้งใจทำงานนะคะ สิ่งที่หนูได้รับก็คือร่างกายแข็งแรงขึ้นค่ะ แล้วก็ปัจจุบันก็ศึกษาต่อปริญญาตรีสาขาสาธารณสุขของมหาลัยเวสเทิร์นค่ะ สาขา คณะสาธารณสุขชุมชนค่ะ ก็ ขอบคุณในความอนุเคราะห์ที่เมตตา แล้วก็จะตั้งใจทำงานให้เต็มที่ค่ะ
และสุดท้ายนี้นะคะ ทางดิฉันขอเป็นตัวแทนที่จะขอบคุณบริษัททุกท่านนะคะ ที่ได้ให้โอกาสแก่ผู้พิการได้จ้างงาน ให้ได้ มีสังคมมีเครือข่ายร่วมกันกับผู้พิการนะคะ ยังไงก็ ขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่สร้างความภูมิใจให้กับผู้พิการของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ